ผู้ชาย
กลับเว้ย และจำเอาไว้นะฉันจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีกจนกว่า
คุณผู้หญิง
คุณผู้ชาย คุณผู้หญิง คุณผู้ชายครับ เข็ม
อ้าวพี่สอน คุณผู้หญิงเป็นลมมาไปบอกคุณผู้ชายสิ
บอกแล้วแต่
สอน ไปได้ละ
คุณผู้หญิง
ฉันไม่ได้เป็นอะไร ไปได้
ว่า
ฉันบอกให้ไปได้แล้ว
ครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวมาแล้วครับ
ใครวะมาบีบเสียงแตรดังอยู่นั่นน่ะ
คุณผู้หญิงเป็นลมคุณจงรักป้าเนอร์ป้าออไปก่อนนะ
ระวังไปละออเดี๋ยวก็ตกกระไดหรอก
ฉันไม่เป็นอะไรแล้วเข็มขาว
คุณผู้หญิงจะดื่มอะไรไหมคะ เดี๋ยวเข็มจะไปเอามาให้
ไม่ต้อง เธอไปเถอะ ฉันจะนอนเลย
เข็ม คุณผู้หญิงเป็นยังไงบ้าง
คุณผู้หญิงเธอเป็น
ฉันไม่เป็นอะไร จงรัก อ้าว ขึ้นมากันใหญ่แล้ว เนิบละออ ลงไปให้หมด ฉันไม่เป็นอะไรแล้ว จงรัก ถ้าจะให้ฉันกินยา ให้เข็มขาวเอามาให้ก็ได้
ค่ะ
เข็มนอนกับคุณผู้หญิงไหมคะ
เข็มขาว เธอเคยถามว่าคุณผู้ชายเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณผู้หญิง
เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เธอเห็นหรอก อย่าเข้าใจผิด ความผิดของฉันเอง ทั้งหมด ผ้าทอง เข็มขาว คุณผู้ชายพูดถึงผ้าทอง
ค่ะคุณผู้หญิง มีอะไรเกี่ยวกับผ้าทองอีกเหรอคะ
ผ้าผืนนี้ ฉันตั้งใจปักเพื่อจะใส่ฉากไม้ดำฝังมุก ใส่ไว้ที่บ้านเจ้าคุณพายัพ ที่คุณแม่ซื้อเพื่อจะทำเป็นสโมสร เป็นครั้งแรกที่ฉันเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของคุณแม่ เข็มขาว เธอไปได้แล้ว
แต่ว่า
ฉันบอกให้เธอไปได้แล้ว ฉันอยากจะอยู่คนเดียว
ค่ะ
คุณแม่ซื้อบ้านเจ้าคุณพายัพไว้ไม่เสียหายแล้วค่ะเปิดสโมสรไม่นานก็คุ้มกับบ้านที่เราลงทุนไปยิ่งมีเล่นไพ่มีการพนันขันต่ออะไรด้วย ในหมู่เพื่อนฝูงเนี่ยขี้คร้านจะมีคนมาเยอะแยะค่ะ
เก่งเหมือนกันนี่ลูกอุมา อย่างนี้แม่ก็ไว้ใจให้ทำงานช่วยแม่ได้แล้ว <laughs> สมแล้วที่คุณพ่อเขาพาออกไปพบปะเพื่อนฝูงในธุรกิจการค้าของคุณพ่อ
เจ้าสัวกิมไซคนที่เราไปพบวันนี้นะลูกนะ สมัครเป็นสมาชิกของสโมสรพ่อแล้ว แล้วบอกว่าจะพามาสมัครด้วยนะ มีลูกชายคนโตเพิ่งเรียนจบกลับจากอังกฤษ
ดี
ท่าทางเค็มเป็นพ่อค้าเต็มตัวเลยนะคะ
เขาเป็นคนที่ใครๆคบยากอยู่สักหน่อยนึงไอ้คนที่จะคบกับเขาได้เด็กก็ต้องทันกัน ไอ้พ่อเองพูดได้เต็มปากเลยว่าตั้งแต่คบกันมาเนี่ยพ่อไม่เคยเสียเปรียบเขาเลยแม้แต่บาทเดียว แต่ก็ต้องระวังอยู่บ้าง
เห็นว่าตอนสงครามเนี่ยเข้าไปคบกับพวกญี่ปุ่นตลอดเลย จนกระทั่งรวยขึ้นมาตั้งหลายล้านบาท แล้วก็พอญี่ปุ่นแพ้สงครามเนี่ยก็ไปคบกับพวกฝรั่ง คือไม่รู้ว่าใครจะขึ้นใครจะตกยังไงเขาก็อยู่มาได้ตลอด คนอย่างนี้สิเอาตัวรอดมาได้ทุกยุคทุกสมัยเนี่ยเราควรจะคบ ไอ้คนที่เราเห็นว่าเป็นคนสื่อตรงไปตรงมาไม่รู้จักเล่ห์เหลี่ยมคนเนี่ยนะอย่าไปคบลูก เพราะว่าถึงจะทำความดีอย่างไรเนี่ยคนเขาก็มองไม่เห็น เขามีแต่จะหัวเราะเยาะเอาว่าโง่กว่าเขา จะเลือกคบคนเนี่ยก็ต้องเลือกคบประเภทคนให้เป็นนะลูกนะ
อ้าวออนขนมเปี๊ยะกำลังอยากกินอยู่พอดีเลยมีไข่เค็มหรือเปล่าฮะ
มีค่ะ ซื้อร้านเจ้าเก่าที่เยาวราช
กิน
อ๋อค่ะคุณขอบคุณค่ะ แหมนี่หลังสงครามนี่ โอ้โหทองแพงขึ้นมาตั้งหลายเท่าตัวเลยนะคะเนี่ยคุณ นี่ขนาดแม่เอาของเก่าเอามาขายนี่แม่ยังได้กำไรตั้งหลายแสนนะ ถึงตอนนี้ก็เถอะซื้อทองเอาไว้ก็ไม่เสียหลายนะลูกนะเพราะต่อไปเนี่ยทองเนี่ยมีแต่จะขึ้นราคาขึ้นไปอีกเรื่อยๆ พรุ่งนี้แม่ว่าจะไปหาเถ้าแก่ที่ร้านทองที่เยาวราช ลูกไปกับแม่หน่อยนะ
ลูกว่าจะอยู่บ้านปักผ้าค่ะ ออกกับคุณพ่อมาหลายคืนติดๆกันนะไม่ได้ปักเลย
จะไปปักทำไมจะไปทำทำไมให้มันเหนื่อยลูกเอ้ย
จวนเสร็จแล้วค่ะ
นั่นดอกอะไรครับ ผมไม่เคยเห็น
ดอกพุตานค่ะ
ขอผมได้ไหม